มาพูดมาร้อง มาส่งเสียงแท้สองเลย วันสาวสามสิ้น
อุ้ยตายแล้ว อุ้ยอย่าบ้า
ยาดมเลย
อย่า
เอายาดมมาเลยแล้ว
เดี๋ยวบอกข้างหลังยังไงลงหัวหน้ามึงอะมึงไปเอายาดม
แย่แล้ว
เอามึงบ้านหมุนเวทีหมุนแล้วอง
หน้ามืด หน้ามืด
ยาดมไม่ต้องพึ่งลิเกเลิกเดี๋ยวไปให้น้ำเกลือทีเดียว
ร้องควบสี่พยางค์ไปหนึ่งช้อน
เดี๋ยว เดี๋ยวที่เล่นกับลูกสาวจะเป็นลมเป็นแรง
ทำไม
เดี๋ยวถ้าเล่นกับนางเอกใหม่แล้วไม่เป็นลมนะกูจะตบจะให้เลยเดี๋ยวกูจะตบพี่กูเลย
มันหาใครไม่ได้แล้ว
เสียใจด้วย ไม่มีนางเอกใหม่ค่ะนางเอกเขาอยู่นี่
ใช่ ไม่มีใครเข้ามาได้นอกจากมึงแล้วใช่จะส่งตัวแทน
ว่ามา
ขอบใจนะลูกที่โตทันพ่อ
แหม
เดี๋ยวเพิ่งร้องเอายาดมมาให้หัวหน้าดมก่อน
ถ้าลูกฉันโตไม่ทันเนี่ย
ดมยาดมก่อนดมยาดมก่อนครับ โอ้
ดม
โห
เอ้ยเบรกโบราณ
นี่ ใครเนี่ย ฝั่งนี้
ข้างบน
เป็นไงบ้าง
แหมเป็นพัดข้างล่าง
พ่อแม่ยาดม
โอ้ย
อยากมี
ใครรอดแล้ว
ชื่อ หรือน้อง
ทำไม
อย่าหาเป็นนักร้องนี่นะนา
ก็เต้นเก่งอ่ะ
แหม
ให้พวกคนแก่ ที่ข้างกาม
นี่
เขาคอยเดินตาม ดมกลิ่น
ตายแล้ว
ไปคลายกามคลายกลิ่น
หยุดนะ
ตายแล้ว
เชิญแม่ไปดิ้นดิสโก้
โอ้โหเต้นเก่งเดี๋ยวนี้เต้นเก่ง
แล้วสวมกระโปรงสองปอง
ตายแล้ว
เอาอกไปโชว์ให้ปลิง
หยุดนะ
ทับภาพเธอนู เลือดตูดเธอบะถ่ายรูปลงปะติทิน
เอาอีกเอาอีก
ตายแล้ว
นี่เลยตอบกลับเลย
อยากได้ต้องได้เกรงอะไม่ใช่ดาราดู
ปั๊บ ปั๊บปั๊บอย่ากระโดดบ่อยอย่ากระโดดบ่อยเดี๋ยวเป็นลม
ไม่ อย่าใจว่าที่ข้าพลอย
เยาะเย้ย
พ่อชาติสิงห์หญิงยาโสทำไมถึงโง่บัดซบ
โอ้โหฟัง
โอ้
กำลังเขาดีกว่า
เออเจ๊เอาเจ๊
สู้เขา
เอาเจ๊
ไม่นี่หรือกษัตริย์ชาตินักรบมาทำตลกเล่นลิ้น อันลิงข้างช้างป่า เขายังนำมา ฝึกปรือ
จัดไป
ไม่สอสันดาน พานดื้อ เหมือนพวกคอกระบือบาบิ
โอ้โหแหลง
ไม่รู้จะเพลงอังกฤษหรือว่าดิสโก้
เฮ้
ไม่รู้จะเพลงอังกฤษหรือว่าดิสโก้ เฉลิม
จัดไป
ก็โง่ ดำดิน
ว้าว
จบนะเยอะสุดยอด
ว่าฟาบา เขาว่าพี่หมี น้องอ้อมว่าพี่หมี
ว่าเราเป็นไส้เดือน
แหมเนี่ยเรียกพี่หมี
สู้ครับ
ทำแจ้แจ้ง แปลนแปล
ใครเป็นแต่ใคร
ทำตาละแนลอยหน้า
ตายแล้ว
ขอกล่องหน้าอย่าง
มาไทยเล่ มานยาง
อ๋อ
แม่ทำเป็นดีก็เป็นดิน
โอ้ย
โอ้ตอบเขาเล่าร้าย
ถ้าลอยคงอยาก มีผัว
ตายแล้วอยาก
ตายแล้ว
กันเสียจนตัวพวกเจ้าสัน
นี่
พูดเข้าเมื่อกี้เขาโดนนู้นไป
จึงได้มาแต่ แม่ทำเป็นซ่านเขาเรียกว่าอีมานมองนิ่น
หยุดนะ นี่
สรรหามาด่า
อย่ามาชี้หน้า
ถ้าหากเจ้าอยากมีคู่
ไม่อยาก
แล้วเราจะดู ไปให้
แน่เลือกให้ด้วย
ทหารของเรา มากมาย ดูหน้า ละไม้คล้าย
เดี๋ยวพี่หมี เอาหินสั้นๆอย่าหินยาวเดี๋ยวจะไข้จับ
ไหนดูทำไม แหมเหมือนหินหมูเลยว่ะ
โอ้โหเข้าใจเปรียบเทียบ
ดูไปก็เหมือนเนาะ
เหมือนหิน
เหมือนหินไง
อ๋อ
จะเลือกคู่ให้เลยเหรอ ฮะใจดีไปมั้ย
เลือกดีๆนะเฉลิมชัย
ต้องผ่านการสแกน
เนี่ยแล้วตอนนี้ลูกโตเป็นสาวเต็มตัวด้วย เจาะคิวเยอะด้วยเลือกดีๆนะ
สวยด้วยอ่ะว่ามาสวยด้วย
เลือกด้วย
ประเดี๋ยวก็จีนลากเธอไป
นี่
ประเดี๋ยวก็ไทยลากมา
อ๋อเขาว่าเราโกอินเตอร์
คงนอนรับ เงินตรา
เอาไม่ใช่เหรอ
จนหูจนตาเธอปิ้น
หยาบคาย
ถ้าเปรียบเจ้าเป็นปากอ่าว
หยุดนะ
ก็คงไม่ขาวสะอาด
นี่
ถ้าเปรียบเจ้าเป็น
โอ้สรรหาคุณไปด่า
ชายหาด ไร้ธรรมชาติโขดหิน
ตายแล้ว
เขาเรียกอีดิน ถิ่นกระด้าง ต้องเอาไว้สร้างคอนโด
สูงสูง
โอ้
เจ็บมาก
แล้วเปิดเป็นเทคดิสโก้
ยดูท่า
ให้ฝรั่งนิโก ดีดดิน ยังมึงมันใหญ่
เอา
แบบแอร์พอร์ต
โอ้
ตายแล้ว
ต้องเอาไว้จอดเครื่องบิน
สุดยอดสุดยอดเอาอีกเอาอีก
กระทบกระเทียบ
เกือบลามาถึงสนามบินกู
แหม ดีนะลูกศิษย์แล้วพี่พรน่ะ
จัดการเลยพวกเขา
นี่ฟังคำหยาบคายนี่มึงเป็นควายหรือคน
โอ้ เล่นลิเกหน้าเวทีไม่มีพ่อลูก
ลองฟังดู อยู่หลายหน
อ๋อ
สัญชาติทุกคน ยุค
หนู เรานางเอกหินสั้นๆพอ
เอาหินสั้น
ไม่ต้องหินยาวเดี๋ยวไอ้จวดหน้ามันจะเหมือนลูก
หมออะไร
หน้าให้หวาน
เหมือนหิน
เห็นถ้าเข่าเราสุดเลย
นี่ฉากนี้นี่ไม่ต้องเกรง
ไม่ต้องเก่ง
ไม่ต้องอะไรเลยเพราะการแสดง
แนะนำตัวว่าเราเป็นใคร
ไม่ต้อง
มันคือการแสดง
การแสดง
อ๋อการแสดง
เดี๋ยวเข้าไป
หน้าเวที
เดี๋ยวขอเข้ามาทีเดียว
อ๋อไหว้ขอเข้ามาโอเคโอเค
ไม่อะไร ไม่บาปไม่บาปทะเลาะกันไม่บาป
นั่ง
พ่อลูกไม่มีพ่อมีลูก
ยอมแล้วจ้า อ่อนให้แล้ว อ่อนเลยอ่อนเนาะ
ลูกศิษย์แล้วพี่พร
ใช่ ยอมให้แล้ว
เก่ง
ยอมอย่าง
เป็นไงพระบาทกลัวบาทกลัวฝีปากยอมเลย
ยอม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 เข้าไป
เดี๋ยวดูเลยลูกศิษย์แล้วผิดพรจะเป็นยังไง
พ่อ ยอมยอมเข้าไปยอมยอม
ส่งพี่เลี้ยงของเจ้ามาก่อนได้ไหม
โอ้โหอย่าส่งมาเลย
เนี่ยเขามาใกล้ๆมาใกล้ๆมา
พี่เลี้ยง
ไม่
มีปัญหาอะไรกัน
นั่ ง
อ่ะ
น้องยอมแล้วพี่ก็ต้องยอม
ก็นี่ไง
แหม
ปัดชะออนซะ
อันนี้มุกใหม่อันนี้มุกใหม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฉลิมชัย
แล้วบอกให้ท่านจงนั่งเฉ
มุกนานแล้วจะไม่ได้ใช้
กลัว
เอ๊ะ
ยๆ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
แหม ได้ว่าที่ข้าพลอยแท็กทีมด้วยตื้อ
นี่ แบะก็แบะยังแอคอีก
คุณโอ
เขาว่า
จ๋า
พูดอะตื้อถึงตัวเองนิดนึง
เอาหนูปากแบะแล้วเนี่ย ตายแล้วไม่รู้เลย
นี่ น้องเธอว่าฉันแบะ
แล้วไงอะ
ถ้าฉันว่าน้องเธอบ้างวัดบานเนี่ยเธอจะเคืองไหม
โอ้โห
ตายแล้ว
ไม่เครือหรอกเพราะมันก็เหมือนพ่อมันนั่นแหละ
นี่ไงอีคนกลางคือร่วงกูแข่งกับแบะ อีบวมอี
อะไร
เจ้าตัวดี
บวม
อะไร
ออกมาเนี่ยถ้าไม่มีทองใส่จะไม่อุ้มใช่ไหม
ให้ท่านจงนั่งเฉ
เอ๊ะ
ยๆ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เชื่อ
โอ้
เรางอนทั้งตัว
เจ้า
แล้วบอกให้ท่าน
เอ๊ะ ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
สมน้ำหน้า
ทางนู้นมีด่านทางนู้นมีด่านเลยย้อน
จะหันมาทำไมล่ะ
เริ่มไปสามัคคีกันแล้ว
กลับไป ตกใจกันเองซะแล้ว
ฉัน จะสวยอะไร
เอาละ
เดี๋ยวจะจัดหา นำมาให้ อาหารทั้งหลายหวานลิ้น จะทานสเต็ก จานโต หรือ จะทานโอ ตี
โอ้ โห
ทานไหม
ลงมาคุณเหรอ
พระบาทมันล่วง
โมโหโอ้โหโมโห โอ้ พี่หมีโมโห
มาใช่วาทะ มา
ว้ายว้ายอุ้ยตายแล้ว
โอ้โหหัวหน้าอย่าเล่นหัวหน้าอย่าเล่นแบบนี้สิ รุ่งนี้ยังมีงานอีกอ่ะลอยกระทงอีกอ่ะ แล้วพี่หมี
ไอ้หนู อย่าว่าแต่มึงไอ้เหี้ยกูตกใจจริงๆ
แล้วพี่หมีเป็นอะไรไปก็ต้องขึ้นป้ายคณะเป็นคณะผมมาเจอ
โอ้ยแต่เลวไป
โอ้ยเขาไม่ขึ้นคณะพี่หรอก
เดี๋ยว
ทำไม
พี่เมงแตกไปแล้วมั้ง
อะไรแตก
แตกแล้วมั้ง
อะไรแตก
คิดตั้งนะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
คิดตั้งแตกกันมั้ง
ผมไม่ได้แช่งนะ
เออ
ถ้าต่อจากเฉลิมชัยก็ต้องเป็นป้ายคณะผมแต่ว่าผมจะไม่ใช้นามสกุลมาลัยนาคเดี๋ยวเปลี่ยนป้ายชื่อคณะใหม่ดาวตลกหน้าเชียร์ดาวตลกหน้าเชียร์เฮียใส่น้อย
ชื่ออะไร
โอ้ยโอ้ย
พอ
ถ้าหมดจากเฉลิมชัยไม่ขึ้นป้ายพี่
ขึ้นป้ายใครอ่ะ
ภูทะเนศมาลัยนาค
เออเราก็ได้เกาะต่อสิ ที่หลังอย่าเล่นอย่างนี้นะ
อย่าไปยอมนม
เชิญเดินดิลุกลุกดิลุก
ไม่มา
เดินไหวไหมน่ะ
อ้าวล้มเองก็ต้องลุกขึ้นเองอ้าวไปเลย
เราดูแล้ว อ้าว
สภาพ
โอ้โห
ไอ้จุ๊ย
อะไร
มึงขึ้นไปดิ
นมอย่าไปยอมสู้ไปเลย
ต้องลองแก้
นั่งลง ให้รู้ซะว่าใครเป็นใครมึงอะแหม่โนดหัวหน้าโนด
ทำไม
ลูกพี่มึงอะ
ลูกพี่อะ
แหมแค้น
แค่นี้
ไม่จบของกูไม่จบแค่นี้สองไม้ตาย
ทำไม
กำลังจะดีอยู่แล้วเสีย
ครับครับ
ไอ้เหี้ยตีเพลงแมวอ่ะ เอาเพลงช้างเหรอตกใจเลย
ครับ
หวังว่าจะ สาธุ เป็นไงเล่าเสียงดีด้วยกูอะ
เสียงดี
นางเอกเก่า
นางเอกเก่า
แต่กูปลดตัวเองนะแล้วพี่พรไม่ได้ขึ้นหรอก แหม
พักหลังนี่หุ่นเริ่มเหมือนงูเหลือมกินควายเขาทุกวันแล้วเนาะ
ยืนเฉยพบปะ หวังว่าจะ สาธุ
ไม่
มึงมากระดกลิ้นด่า นอนปากคนมึงปากหมา ที่มึงพูดมาดูหมิ่น ต้องจับหัวไอ้โจรมาเช็ดและไอ้ปากอมเม็ดจันอิน
โอ้โห